ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับโจรกระจอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะเป็นขอเปิดเป็นกองโจรก่อนนะครับ มา ดูผมก็อยากจะเรียนรู้เหมือนกัน ถ้ามีอะไรใหม่ ๆ ก็จะได้เอาไปใช้นะครับ แต่ว่าอาจารย์ขึ้นมุมหมดเลยนะครับ ของอาจารย์เขาโอ้ยตรงนี้อาจารย์ต่อก่อนนะครับ 2-2 โอเค <laughs> ได้ก็สวยอยู่นะครับอาจารย์มาฝั่งนี้เรามาฝั่งนี้ อาจารย์เสียบ เรารองไว้ อาจารย์ทำไงต่อครับอาจารย์มาตรงนี้เราออกไปนะครับไปหลบนะครับไม่ให้กินนะฮะเข้าฮอตก่อนนะครับ ไป ตรงนี้อาจารย์ยังเข้าฮอตไม่ได้นะครับ อาจารย์บังไว้แล้วก็เข้าฮอตนะครับ อาจารย์กินนะครับผมหลบ อาจารย์ต่อ 1-1 นะครับ ผมเข้ากิน หลบไปหลบมานะครับโอ้อาจารย์คิดจนหมดเวลานะครับโอ้โหเสียดายนะครับลูกยังสูสีเสมอเสมออยู่แต่ว่าได้เปรียบนิดนึงนะครับเพราะว่า21ผมจะเข้าฮอตนะครับก็อาจารย์หมดเวลาเสียก่อนนะครับไม่เป็นไรรอกระดานใหม่นะครับมาดูกระดานที่2กันนะครับ เริ่มเลย เมื่อกี้อาจารย์กองโจรผมโจรมั่งครับ มาดูกันครับโอ้อาจารย์ขึ้นมาแบบนี้นะครับอาจารย์ขึ้นลูกมาตรฐานนะครับ เริ่มแล้วอาจารย์มั่วมาครับผมก็มั่วกลับครับ ดูครับอาจารย์ไม่กินนะฮะผมก็ไม่รู้จะทำยังไงนะครับไป ไป ไปอีกนะครับ ไม่รู้จะทำยังไงก็เลยทำแบบนี้นะครับโอ้อาจารย์ต่อให้นะครับ อาจารย์เส้นนะฮะลูกนี้ผมเสียเปรียบมากนะครับ โอ้นี่ถ้าอาจารย์เดินเข้าฮอตนี่ผมจบเลยนะจริงนะถ้า21จานเดินเข้า20จานเดินเข้าฮอตนี่ผมจบแล้วนะแต่ว่าอาจารย์บางทีก็เนาะเวลามันจำกัดนะครับอาจารย์ให้ต่อนะครับโอ้โหโอ้เสียดายเลยอาจารย์ครับโอ้เมื่อกี้อาจารย์โอกาสชนะมีแล้วนะครับนิดเดียวนะฮะถ้าอาจารย์เอา20เข้าฮอตเมื่อกี้ก็คือสวยเลยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับแต่ว่าแนวที่2นี่อย่าไปเล่นนะครับ <laughs> มันเป็นหมากเสี่ยงจริงๆนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ